ครับก็ วันนี้ก็พามาชมข้อแตกต่างนิดหนึ่งครับพามาชมแปลงนาข้าวที่ มีข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเนาะ นี่เป็นข้าวดีดนะครับที่โผล่ขึ้นมาตัดไปแล้วก็ยังโผล่นะฮะ นี่นะโผล่ขึ้นมานะครับเนาะข้าวดีดทั้งนั้นครับเนาะแปลงนี้นะฮะมีแต่ข้าวดีดนะครับดูครับ ข้าวดีดเยอะนะครับนะตัดไปแล้วนะฮะตัดใบตัดอะไรทุกอย่างแล้ว นะก็จะมีข้าวดีดเต็มไปเลย นะออกมาเป็นขาวๆนะฮะเนี่ยข้าวดีดทั้งนั้นครับเนี่ย นะ ข้าวดีด แล้วก็กลายเป็นละมานครับละมานนะเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเนาะ นั่นนะนี่ต้นที่เป็นละมานและปลายแหลมปิดอย่างนี้นะ นี่นะ นี่เต็มไปหมดครับนี่ตัดไปแล้วนะฮะ อันนี้ตัดไปแล้วนะฮะ ก็พามาชมกันเนาะเป็นทั้งทุ่งเลยครับนี่ตรงนี้เนาะ นะเกิดจากสายพันธุ์ไหนก็ไม่รู้นะฮะดูนะฮะเดี๋ยวขยายให้ดูนะเป็นละมานแล้วนะฮะ นะเป็นมีพันดอกสี นะฮะนี่ฮะนะนี่เขาเรียกละมานเนาะชาวนาเกษตรกรเขาเรียกละมาน นะออกมาเป็นรวงนะฮะแต่ว่าสักพักก็จะเป็นดอกเป็นดอกเสร็จก็จะเป็นหญ้าไปเลยครับเนี่ย นี่เขาเรียกหญ้าข้าวนกหรือละมานนะฮะ เยอะมากครับหญ้าข้าวนกนะเต็มไปหมดละ นะเต็มไปหมดละทั้งทุ่งเลยเห็นไหมฮะ นู้นนะฮะจนถึงต้นสักทุ่ง อันนี้ผลผลิตออกมาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเนี่ยถ้าใครเจอแบบนี้เนาะ อันนี้ผมก็มาให้ชมกันเนี่ย ยังเห็นชัดเจนเลยครับเนี่ยนี่เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นละมานแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นข้าวหญ้าข้าวนกไปแล้ว นะเนี่ย เหมือนกันนะมีสีขาวมีสี แดงๆน้ำตาลเนาะ เยอะมากเลย นะ เป็นทั้งทุ่งครับเป็นทั้งทุ่งเลยดูนะจนถึงบ้านหลังนั้นนะ นี่ข้าวละมานข้าวละมานเขาเรียกหญ้าข้าวนกมาแล้วครับเต็มแล้วครับ อันนี้ตัดไปแล้วนะฮะตัดไปแล้วนะฮะยังขึ้นมาอีกนะฮะ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะเห็นชัดเจนเลย เนาะ อันนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับ นะเห็นชัดเจนเลยหญ้าละมานหญ้าข้าวนก สวยงามแต่มันสวยสวยแต่มันดอกไม้นะแต่ทีนี้มันมีผลกระทบต่อเกษตรกรคือข้าวออกมาแล้ว นะเมล็ดมันจะไม่ค่อยมีเนาะจะไม่สวยนะครับก็ พามาชมกันประมาณนี้แหละครับเนาะเสียงรถก็จะมาใกล้ไล่เข้ามาแล้วครับก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ